สวัสดีครับ วันนี้ผม Tee SuperBike นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว kawasakininja สามร้อย คันนี้รถปี สองพันสิบสี่ นะครับ abs นะครับผม โอเคให้ดูรอบคันก่อน เดี๋ยวเอาป้ายออกก่อน บังเหลือเกินด้านหน้าเนี่ย เดี๋ยวนะ ฝากฟังหน่อยครับ โอเค ทำไมมันหล่อคนอื่นเขานะครับคันนี้ เออ สติกเกอร์แบบหล่อ ขนาดท่อเดิมยังหล่อเลยนะ ถ้าไปเดินท่อใหม่นี่จะขนาดไหนนะ อ่ะ ยางใหม่ๆเลยนะเนี่ย เออ อ่า ให้ดูรอบคันก่อน แล้วผมจะมาชี้ตำหนิให้ดูนะครับผม รถมือสองก็ต้องมีตำหนิตามการใช้งานเนาะ ถ้าอยากให้กิฟเลยต้องซื้อมือหนึ่งนะครับ โอเค ชี้ตำหนิเลยได้ก่อน ฝั่งขวา อ่ะ มีรอยเลยตรงนี้ อ่ะ น่าจะแตกมานะครับ แล้วเขาซ่อมมานะครับ อ่า เราจะไม่กักกันนะครับ มีรอยบอกมีรอยนะครับ นี่นะครับ เท่าที่เห็นมีตรงนี้นะครับ เอ่อ มีแฟริ่งไม่แกบนิดนึงนะครับ เอ่อ โอเค แฟริ่งแน่นอยู่นะครับ แฟริ่งแน่นอยู่นะ แต่ว่ามีไม่แกบข้างบน แล้วก็ เอ่อ เครื่องไม่มีรอย พักเท้ามีรอยนิดนึง นี่นะครับ มีถลอกมา แต่ว่าคันนี้ศูนย์ตรง เครื่องดี ผมขับมาแล้ว ปล่อยมือได้ปกตินะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์โคตรสวยครับ นี่ โอเค นี่นะครับ มีรอยมา พักเท้าไม่มีรอยนะครับ ลมไม่ลึกนะครับ มีท่อบังไว้อยู่นะครับ เนี่ย สังเกตง่ายๆนะครับ มีท่อบังอยู่นะครับ เพราะท่อออกมาไกลนะครับ อ่า ฝั่งนี้ไม่มีรอยนะครับ ล้อไม่มีแบบ ล้อตรงไม่มีเบี้ยวหรือดุ้งมานะครับ โอเค ฝั่งนี้สวย อ่า โซ่ โซ่ยังสวยใช้พร้อมใช้งานนะครับ เนี่ย ไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับ แต่สเตอร์เหมือนใกล้หมดแล้วนะครับ <laughs> สเตอร์แหลมใช่ แต่มันไม่แพงนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ภายนอก หลักๆก็คือดูเครื่องยนต์ดูอะไรนะครับ โอ้ ถังสวยนะครับ ไหนเรามาดูถังกันหน่อย ไม่มีบุบนะครับ อันนี้ไม่รู้ติดอะไรมานะครับ ไม่มีบุบหรือว่าอะไรมาครับ ก็รอยมีรอยนิดนึงตรงนี้ครับ นี่นี่รอยตรงนี้ ฝั่งนี้เครื่องไม่มีรอยนะครับ เครื่องไม่มีรอย พักเท้า พักเท้า ไม่มีรอยนะครับ พักเท้าแต่งครับ ฝั่งนี้ มีรอยขีดสติกเกอร์มานะครับ ไม่รู้ว่าโดนข่วนอะไรมานะครับ นี่ ติดหรือว่าติดมาไม่สวยก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค ไอ้ยางโอ้ยาง Pirelli ตัวนี้ ยาง Pirelli นะครับสังเกตดีๆ เป็นยาง Angel นะครับ อ๋อ Pirelli Angel นะครับหน้าหลังนะครับ ดอกเหลือนะครับ ใหม่ๆนะครับ โอเคเดี๋ยวลองลองลองสตาร์ทดู อืม ไม่สองหมื่นสอง น้ำมันไม่มี สตาร์ทเลย เปิดรอบ run สตาร์ท อ่าเครื่องเย็นๆอ่า เช็คระบบไฟก่อนเลย ไฟเลี้ยวซ้าย อ่าไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวขวา ติดปกติ ไฟเบรกเบรกหน้า อ่าอันนี้เป็น step นะครับไม่ใช่ว่ามันกระตุกนะ ไหนล่ะ โอ้เบรกหลังไม่ติดนะครับเนี่ยนะครับเบรกหลังไม่ติดนะครับ เบรกหลังไม่ติดนะครับไปไล่เอานะครับ โอเคมาดูรอบทีนี้ อ่า เครื่องดี รอบมาเร็วลงเร็วไม่มีกระตุก นิ่ง ท่อเดิม ท่อเดิมก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับ โอเคชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ